ก็ ขาดตกบกพร่อง ประเด็นหนึ่งการเลือกเห็ดนะ
มีการเลือกเหตุ การช่วยเหลือเบื้องต้น
การช่วยเหลือเบื้องต้น
สถิติก็คือสถานการณ์
ส
แล้วก็
ถานการณ์
เรากินไม่ได้ ก็คือเห็ดกินได้ดอกมันจะเหมือนกับเห็ด
มัน
ละโงกตีนตัน
ละโงกตีนตัน
เหมือนกันมากผมก็เลย
ครับจากการตรวจสอบนะฮะจากของเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็มีการทางอำเภอเองนะครับก็เข้าไป ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปช่วยกันดูนะครับแล้วก็พบว่า ในพื้นที่ได้มีการประชุมนะครับแล้วก็หาสาเหตุของการที่ผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับแล้วก็ได้ ร่วมกันประชุมเพื่อจะหาแนวทางการป้องกันนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ในที่อำเภอสตึกนะครับในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับบ้านที่เกิดเหตุก็มีเสียชีวิต3รายนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วในอำเภอนี้เนี่ยมีสถิติการกินเห็ดพิษเนี่ยแล้วก็ป่วยมากที่สุดถึง18รายนะครับก็คืออำเภอสตึกนะครับแล้วก็มีอำเภออื่นๆอำเภอเมืองอำเภอลำปลายมาศนะครับ อย่างละ1รายนะครับตอนนี้บุรีรัมย์เราสถิติก็20รายนะครับก็ในเรื่องนี้เนี่ยทางอำเภอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้มีการ ได้ประชุมกันนะครับแล้วก็วางมาตรการในการที่จะประกาศ เข้าเป็น ประเด็นปัญหาที่สำคัญของอำเภอนะครับหรือว่าเข้าคณะกรรมการของพชอนะพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอซึ่งมีท่านนายอำเภอให้เป็นประธานนะครับแล้วก็ใน ประกาศเป็นวาระ ของอำเภอเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เราก็ เรียนแจ้งนะครับพี่น้องประชาชนทางสื่อต่างๆรวมทั้งสื่อบุคคลก็คือทางอสมนะครับที่จะ ลงไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการระมัดระวังในการ เก็บเห็ดในช่วงนี้ครับสำหรับอาการของผู้ที่ กินเห็ดพิษเข้าไปนะครับ ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ปวดท้องหรือว่ามีอาการถ่ายอุจจาระเหลวนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการรุนแรงตามมานะครับ เนื่องจากว่ามีการทำงานของตับและไตล้มเหลว ซึ่งก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ ดังนั้นผู้ที่มีอาการลักษณะอย่างนี้หลังจากที่กินเห็ดเข้าไปเนี่ยก็ขอให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ ในเบื้องต้นถ้าหากว่า อยู่ระหว่างนะครับที่ไปหาหมอเนี่ยถ้าเกิด การที่จะช่วยเหลือดีเบื้องต้นก็อาจจะมีเรื่องของการ ทำให้อาเจียนนะครับ โดยการดื่มน้ำผสมผงถ่านนะครับ เพื่อที่จะให้อาเจียนออกมานะครับ หรือว่าถ้าหากท่านไม่มีผงถ่านก็อาจจะใช้ไข่ขาวนะครับ 3-4 ฟองนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ เอาขับถ่ายนะเราเรียกว่าเอาล้างเอาสารพิษนะครับออกมานะครับ การถ้าเราไปหาเห็ดนะครับ แล้วเราไม่รู้จักเนี่ยก็อย่าเพิ่งเอามากินเลยครับ เอาเห็ดที่เรารู้จักเราคุ้นเคย แล้วก็แน่ใจว่า เห็ดนั้นไม่มีพิษแน่นอนสามารถรับประทานได้นะฮะก็สามารถทานได้ แต่ว่าถ้าไม่รู้จักเนี่ยขอให้งดเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเห็ด ที่มันคล้ายๆกันเห็ดละโงกเห็ดละงากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะเนื่องจากสันฐานมันอาจจะรูปร่างมันอาจจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าถ้ามันสับสนนะครับ มองแล้วไม่แน่ใจอย่ารับประทานเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเห็ดที่มันมีวงแหวนนะใต้หมวกเห็ดนะครับเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดพิษนะครับ แล้วก็ หมวกเห็ดที่มีปุ่มปมนะฮะอันนี้ก็เป็นเห็ดพิษนะครับ ก็อย่าได้เก็บมารับประทานครับ ก็อยากจะฝากนะฮะข้อคิดสำหรับผู้ที่กำลังหาเห็ดมารับประทานนะครับ ให้คิดอยู่เสมอว่านะครับ ไม่รู้ไม่เก็บไม่ปรุงและไม่ทานจะดีที่สุดครับ